สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:40 เดี๋ยวมาลุ้นทะเลหมอกกันว่าจะสวยแค่ไหน สวัสดีครับ พบกับช่อง bossgo ออกไปเที่ยว หลังจากในคลิปที่แล้วเราได้บิดมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพขึ้นเหนือเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ได้มีเรื่องราวระหว่างทางมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการหาที่พัก ทั้งล้มลุกคลุกคลาน คลุกฝุ่น อย่างที่เห็นนี่แหละครับ จนขึ้นมาถึงม่อนเดียวดายได้อย่างทุลักทุเล สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู ฝากไปดูด้วยนะครับ ที่ EP 7 และเราก็ได้พบกับเพื่อนใหม่ ที่เป็นชาวสองล้อด้วยกัน ได้นั่งร่วมวงกินข้าว พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางกันจนดึก และแยกย้ายกันพักผ่อน และนี่ก็คือสิ่งตอบแทนของความพยายามที่ผ่านมานะครับ ได้อยู่ตรงหน้าของเราแล้ว นั่นก็คือทะเลหมอก
ตอนนี้ก็ 8:45 นะครับ
เดี๋ยวเราจะลงจากม่อนเดียวดายกันแล้ว
มีเพื่อนร่วมทางอีก2คันนะครับในขาลง
ไปดูกันครับว่าจะล้มอีกไหม หวังว่าจะไม่นะครับ
วิวสวยมากเลยครับ แต่ไม่ได้จอดนะ ลงไปกันเลยดีกว่า วันนี้ก็สายมากแล้วนะ เดี๋ยวไปที่อื่นไม่ทัน
ตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านข้าวขายด้วยนะครับ ห่างจากม่อนเดียวดายน่าจะไม่ถึงกิโลนะ ถ้าใครหิวแวะกินข้าวชมทะเลหมอกก่อนออกเดินทางได้นะครับ
มันเสียงวะ ชื่อ เสียงแปลกๆว่ะ ลองเปลี่ยนลายไหม ขึ้นไม่ได้อะ ไกลเลยอ่ะ
ขึ้นไม่ได้นะครับรถไหล มาจอดกลางเนินอีกแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวลงไปตั้งหลักใหม่ก่อนครับ
<laughs> ผมว่าตั้งหลักใหม่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวตั้งหลักใหม่ก่อนดีกว่า แป๊บนึง ไปทางนี้ ได้ครับ
เมื่อกี้ขึ้นผิดลายนะครับไปขับตามพี่เต๋าซึ่งเป็นเอนดูโร มาทางทรายทำให้ติดอยู่กลางเนิน รถพี่เขาขึ้นเนินได้สบายอยู่แล้ว
ตรงนี้มีสัญญาณยัง
ไม่มีเลย
<laughs> ผมไม่ได้เปิดลงมาเพราะว่าแบตหมดเลยชาร์จไว้ในรถ
จะไป
ครับ
อันนี้ผมจับไปท่าตาฝั่งนะ
ครับ พี่แกน่าจะลงมาแล้ว
ตอนนี้ก็ได้แยกกับพี่เต๋าแล้วนะ พี่แกจะไปท่าตาฝั่ง ส่วนเราจะลงไปทางที่ขึ้นมาเมื่อวานนะครับตรงโรงพยาบาลศพเมย ไปกันต่อเลยครับ
เฮ้ย
ที่มาจากทางไหนตอนแรก
จำไม่ได้เลย
เออต้องไปทางไหนอ่ะ
อันนี้ไปไหนขึ้นตรงโรงพยาบาลสมเมยตรงเซเว่นไหมครับ พี่ขึ้นตรงเซเว่นใช่ไหม
ไม่ไกล แบบ
ครับ
เขาบอกให้ไปทางนี้นะตรงไปสามแยกตรงไป
อ๋อ
เปล่าวะ
<laughs> GPS พี่ขึ้นไหมอ่ะ
ไม่ขึ้นนะ
น่าจะต้องเลี้ยวนะครับถ้าตรงไปเหมือนจะไปแม่สะเลียง ถ้าไปสมเมยน่าจะไปทางนี้ ไปวนรถก่อน ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ตอนออกตัวมีเสียงเอี๊ยนนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงอะไร ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ฝุ่น
หินสไลด์ก็น่ากลัวอยู่นะ ทางหินแบบเนี้ย ถ้าล้มเจ็บกว่าทางดินเมื่อวานอีกนะ ค่อยๆหยอดเลย รองเท้าด้วย อุ้ย อุ้ย ไหลเหมือนกัน จอดไม่ได้เหมือนกันนะ
ระวังพี่
จอดไม่ได้เหมือนกันนะไหล อุ้ย จอดได้เหรอพี่ ของผมมันไหลไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย
จอดได้เข้าเกียร์ไว้ฮะ
อ๋อเข้าเกียร์
ได้
<laughs> ผมไม่มีเกียร์
ไปก่อนเลยพี่
ครับผม
จะได้ไม่ต้องพะวงกันไปเลยไปเลย
ครับ นั่นแหละฮะ เราก็เลยจุดที่เราล้มมาแล้วนะฮะ ตรงที่พี่เขาของหล่นนั่นแหละ ก็ เมื่อกี้พี่เขาก็ล้มด้วย เขานู้นนะที่ต้องไปเขานู้นนะครับ เราข้ามมากี่เขาก็ไม่รู้ เกือบไปแล้วนะครับ ตรงทางโค้งมุมอับแบบนี้ระวังด้วยนะฮะ ทางที่ดีบีบแตรให้สัญญาณดีกว่าเรารีบลงมานะครับทำให้ไม่ค่อยมีรถสวนเท่าไหร่ ถ้าลงมาช้ารถอาจจะเยอะกว่านี้นะครับ ถึงแล้วนะครับถึงทางคอนกรีตแล้ว ในที่สุดก็รอดแล้วเดี๋ยวเราจอดพักรถรอพี่โจกันก่อนนะครับแล้วค่อยเดินทางกันต่อรอดแล้วพี่
รอด เกือบไม่รอด ทางเนินอยู่เนินหนึ่งรถเป็นสวน
ครับ
โอ้
ผมล้มตรงที่พี่ของหล่นนั่นแหละดินแดงตรงนั้นแหละ
หรอ
ใช่ครับ
อ๋อตอนขามาเหรอ
ใช่ครับ
พอดีตั้งขาตั้งแล้วไม่อยู่
ครับ
เออมันจังหวะปล่อยคลัตช์พอดีไงเออ
อืม
คือดึงรถไว้ เนี่ยชอบล้มแบบเนี้ยแปะล้มแปะ โอเคครับครับผมแยกเนาะ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราแยกกับพี่โจตรงนี้เลยนะฮะ พี่แกก็จะกลับบ้านเลย มาจากกรุงเทพเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมไปปางอุ๋งก็เลยเดี๋ยวแยกกันตั้งแต่ตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องรอกัน ในที่สุดเราก็มาถึงปากทางเข้าบ้านแม่ขะตวนนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไป ปางอุ๋งต่อกันเลยนะฮะ
อีก 232 กิโลถึงปางอุ๋งนะครับ ตาม GPS บอกว่าใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง เราไปกันเลยครับ
มี PTT ตรงแม่สะเรียงด้วยนะครับ แล้วก็มีเซเว่น เดี๋ยวเรา กินข้าวก่อน
ตอนนี้เราแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ อยู่ที่ดงสงัดนะ ด้านข้างจะมีเซเว่นนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นปั๊ม PT น่าจะเป็นปั๊มใหญ่ปั๊มแรกตั้งแต่ออกมาจากสบเมยเลยนะ เดี๋ยวเราพักกันก่อน ค่อยเดินทางกันต่อครับ
อีก209กิโลจะถึงปางอุ๋งนะ ไปกันต่อยาวๆเลยฮะ เลือกที่จะเดินทางคนเดียวตั้งแต่แรก ตอนนี้ก็ กลับมาเดินทางคนเดียวอีกเหมือนเดิม อาจจะเจอเพื่อนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่อยู่ข้างหน้า ให้ธรรมชาติจัดสรรแล้วกันฮะ จากเวลาคร่าวๆนะครับ ประมาณ 4 โมงเย็นก็น่าจะถึงแล้ว เมื่อคืนคุยกับพี่ที่อยู่บนกลอเซโลด้วยกัน เขาบอกว่าต้องจองนะฮะ แต่บางคนก็บอกว่า walk in เข้าได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่า จะ walk in ได้ไหม วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนน่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้ว น่าจะ walk in ได้แหละ เดี๋ยวไปดูกันฮะ แล้วขวาจะไปเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปแม่ฮ่องสอนกัน ไปฮะ เดี๋ยวออกนอกเส้นทางนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูคาแคร์ก่อนว่าจะเขาล้างมอไซค์ไหม สภาพรถตอนนี้ดูไม่ได้เลยฮะ เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อนะครับ ล้างอัดฉีด ปิด อ้าว ปิดซะงั้นน่ะ มีที่อื่นอีกไหมอ่ะ ไหนวะ เนี่ย เขาเปิดหรือปิดอยู่แล้วเนี่ย น่าจะปิดอยู่ บ้านไร่ไผ่หวานไหนวะ เลยลงปูนเข้ามา บ้านไร่ไผ่หวานเนี่ย แล้วก็เลี้ยวซ้าย ถามชาวบ้านมาจน รู้ทางนะฮะ หยอดเหรียญล้างรถหยอดเหรียญ นี่ไงถึงแล้วเสือดำ
หลังจากที่เราลงมาจากม่อนเดียวดายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็แวะมาล้างรถกันที่แม่ฮ่องสอน เพราะสภาพรถดูไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราจะเดินทางกันต่อไปที่ปางอุ๋งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเต็มก่อนไหม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แวะมาคอมเมนต์คุยเล่นกันได้นะครับ หรือจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับเราก็ได้นะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เต็มแล้วเหรอฮะ อุ้ย กางเต็นท์เต็มยังครับ เต็มแล้วครับ